พลาดกันบ่ได้บอกกันอีกครั้งจำวันและสถานที่ให้ดี 26 พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณลานจอดรถศูนย์ป้องกันเทศบาลแพรกษาใหม่ กับมหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำเพลินเงินล้านไอดอลโชว์คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออมแอมสุสายใจ วัดศิวดลเข็มกมลชัยปันปันจริยาไดมอนด์ลิธิไก่บอดดี้ทวีศักดิ์พร้อมทีมงานกว่า 300 ชีวิต 26 พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณลานจอดรถศูนย์ป้องกันเทศบาลแพรกษาใหม่แกระหลุดโลกโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพ ทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
เลือกเลยจ้ะเลือกเลย
ขอเชิญเที่ยวงานและร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง 26 พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณลานจอดรถศูนย์ป้องกันเทศบาลแพรกษาใหม่แกระหลุดโลก ขอเชิญมาม่วนส่วนกันมาเบิงเบิงก่อนหมู่ม่วนก่อนหมู่ชมคอนเสิร์ตลำเพลินไอดอลโชว์กับหมอลำเพลินเงินล้านคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยสองพ่อลูกสายฮาคู่เฟี้ยวหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สองรางวัลดีเด่นประจำเวทีคมชัดลึกอวอร์ดกับรางวัลศิลปินดาวรุ่งยอดเยี่ยมและรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน
ไม่เล่นนี้อะ